โอ้ยบวชบางสินเลย
โอ้ใครจะพูดอะไรสิอยากสีริ่งละพอ
ไป
อี
พี่แม่งจะไม่เป็นตัวไหน
เอาไปนางเอก
อันนี้ก็พระเอก
พระเอกพระปิ่นทองติปิ่นทอง
มึงมาฟังไฟฟังไฟดิ
เอารับเรื่องแก้วหนามา
มึงไม่มีหูสิเขาเล่นรับเรียกมาไฟมานี่ เป่าปีนี่ปีปีเนี่ย
พาไปมานี่
เฮ้ย
โอ้ยมากัน พญาวานอน เอาเงินน้ำผัวก่อนขอบคุณค่ะ
ฮะ
เอาผัวเอ้ยบอกกูประกาศซ้ำมาเนี่ย
เอาประกาศมากเลยเหรอ
เอ้ยเหลือใจก็แล้ว
ผู้ใดเป็นอย่างนอกบ่ได้บ้าง ข่าวไหลข่าวด่วน
บ่
เป็นอย่างไร
เหลือใจ
บ้านไหน
บอกคือน้อยที่เกิดกับคอย
ไม่เอา
งานบ่ออก
เอ้ยคนเป็นอย่าง
อย่ามาตัวน้อย
พอผู้เฒ่ารอจุฬา7283กรุงเทพ มีเด็กหน่อยปวดท้องค่ะกลับบ้านมาสั่นเอาไปขยับรถด้วยนะครับรถหมายเลขทะเบียน
ไปแม่ พามัน
7283 อีซูซุสีดำรถกระบะไปขยับด้วยนะครับมีรถเด็กหน่อยว่าสบายสิออกไปหาหมอ
เด็กน้อยปวดท้องเออปวดฉี่ตัวบัดซ้ำเลย พี่
พามันไปฉี่
มาพี่
ก็กูรับพาที่นี่นี่
พันนักเอก
พาไปมานี่มันบ่เกี่ยวกันเด้ออันนี้เกี่ยวกัน
เป้าเกินสันพี่เดี๋ยวนางเอกจะออกมา
กระเป๋า
เอาเห็นแก่ตัวเราได้คนเท่านี่ไหมให้นางน้ำเนี้ยเก้าอี้น่ะ
บ้ามีตัวเดียว
นางน้ำกันนี่หรอ
เอามึงยังมาถือมา
เอามันบ่เห็น นางน้ำเนี้ยเห็นมามี
โอ้กูเข้าอีนี่เลย มาตั้งแต่ตะวันไม่มานี่
ว่าเลขออกตัวไหนนี่
เอาผู้ใดพัฒนาก็รออาบน้ำมา
พญานาคเต็มขาอยู่บน
มันบ่ เอาเป้าเกินจะเอาหัว โอ้ลมพัดไข่
โอ้สงสัยเมาอ่ะ
ขณะนี้พ่อใหญ่แหลมกำลังเมาสา มโนรามาเท่านั้นสิสมปีกนักกำหาง ยังอย่างว่าอีกวัน
ลักจังมโนลา นาง
ที่สารวลา อยู่ทาง ฟ้า
ผมต้องเตือนแต่
มันยังไม่อีก เอาอาจารย์
พี่น้องเอ้ยคนผู้ให้ย่านกัน
ว่า แต่ว่าเป็นมึงเป็นโตไหน โอ้ยอันนางเอกเลยเนาะ ฮะ ก็ว่าเครื่องเอกเครื่องสมกูแน่เนี่ย นางเอก เออ ว่ามันมึงเล่นเป็นผานะไม่ที่ระดับ ก็จะเป็นผานะไหม มึงไม่ปีก โอ้ยมันจะเลยขึ้นแม่กอกทุกคนไต่ยุบปลาอ่อยอยู่ไหม อีหามเนี่ยมึงกับมาเบิ่งมึงเนาะ เป็นตัวอะไรว้าย ว่ามันสู้เขาบักการกล้วยใส่แต่แก่เนี่ย เป็นตัวอย่างไรใหญ่ มโนลา มโนราจริงกว่าเผาโทรทัศน์เที่ยงกูถิ่มตัวละ มันบ่แม่นมโนราในโทรทัศน์นี่เด่นมโนราในแต่นั่นสบปีกสบหางเนี่ยจะไปเล่นน้ำสาหลวงอโนดา ใช่ เออ รู้ว่างานกำลังที่ไปเล่นน้ำสาหลวงอโนดา โอ้ที่ไปตอนปีตอนหางเลยนะแม่ไปเลยจะมาพระเอกสิมาพอ มโนรามาเล่นน้ำสาหลวงอโนดา สายตาฟาดไปพอ ไอ้น้อยนี่เนาะ พระเอก นี่เห็นแต่ข้างหลังเนาะ ว้าว
อะไร
พี่สีทอน สีทอน
อะไร
ป้าทุกมือคือทั้งตัวเหลวไหลแถว เบิ่งทางหลังคือพระเอกเบิ่งทางหน้ามันคือเลี้ยงเถ่าแท้ วันมาจากหัวว่า มันเป็นชุดลูกหัวบ้านจริง พี่น้องกัน พี่ทน จำที่รักของเธอได้บ่เนี่ย ผู้ที่รักกันวะ พี่ทน
ไม่ยังอีก
อ้าว แล้วขี่ไปมือมันขี่ฮะ แล้วมันใส่แพมเพิร์สได้หรอ เอาพี่บอกเลย
เป็นกู
เหี่ยวใส่ศพ
เหี่ยวละกุศลัดมันมาเบิด เป็นตัวไหนมาเลย
พี่ ให้ถามข่าวถามข้าวแล้ว
เอาอีก
เป็นจังไหนนอเจ้าหมักกระเบาสุกละไป
สุกแล้วล่ะนางเอ้ยแต่ว่ากินบ่ได้แพงไว้ให้พ่อกับแม่มึง
ไปแล้วจะเป็นกับพระเอกกู เอ้ยเรากินเหมือนกับพ่อแม่ข่อยว่าอยากหรอกว่าแต่เจ้าผ้ากิน
เธอเล่นเป็นตัวไหนเธอเล่นเป็นตัวไหนเธอเล่นเป็นตัวไหน
อ้าวก็นั่งเล่นเป็นมโนราเป็นมโนรา
ฉันไม่ใช่พระสุทนนะ ฉันคือพระอภิวนัย
โอ้นายกูถอกูนี่มากยองเว้ย ไหนล่ะ ฉันจะไปเล่นยังสีทนมโนรา เขาเลี้ยงผ้าให้มันนี่เขาเป่าปีขึ้นมานั่งงานเสียออกมา
บอกว่านะ
เออ โอ้โหมโนราสิมามาแต่แม่มึงใช้เป่าขึ้นพี่ แล้วนั่งงานเสียออกมาถออี
พูดอย่ามาพี่
เอิ้นพี่เพราะ
ห้าม ไปยัง
กูบ่สบายใจ
เบิ่งนะครับแล้วเถ่าก็พ่อมึงกูได้ฮะ เอาแล้วก็มาท่านได้ไปเลยเนาะ ในขณะข้างนั้น นางผีเสื้อสมุทรได้ยินเสียงตีจากพระอภัยมณี นางก็ครำค้นหาความรักจากพระอภัยมณีได้เดินตามหาความรักจาก พระอภัยมณีเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอีอุปกรณ์การเกษตร
รถไถป่ะ
โอ้ย
โอ้ยมันจะเกลียดตรงเหรอ
เฮ้ยอีปอบมึงกลัวมันบวกจะมองมันเที่ยงไป
เนี่ยฮะ
หันมึงขาดมึงแรงออกมาหามันด่ามึงยังมีสา
ไม่ได้ขาดมันหนาว
หนาวตัวหนาวมึงใส่มาหาแมวที่สุดลอยน้ำ
น้ำก็เป็นน้ำยางก็ได้น้ำนะ
ปืดออกมากระซับกระเสง
อ่ะฮะ
ออกมาให้มันกระซับกระเสงมีเหลี่ยมมีอย่างโอ้ยความดัน
ออกมาเป็นไงได้ป่ะ
เออ มึงเข้าใจครับมันน้ำหาผัวบ่มึงสิไม่อยากจะสิมึงจะทันเขาจะเสียมึงก็ต้องแรงน้ำหาแรงน้ำหา
เออ แรงป่ะ
ใจใจ
เออ
เข้าใจไหมเฮ็ดระทึกใจ เออมีความระทึกใจมีความกระตือรือร้นในการแสดง ในขณะเขานั้น นางผีเสื้อสมุทรนางก็ออกติดตามหาสามีของเธอแลนหาแต่พอที่ชื่อ หัวของนางใส่หาไปหัวจับได้ไปก็ตามก็ติดตามชี้ติดออกไปอีกก็ตามเข้าไปแล้วหาว่าเห็นแรงกลับขึ้นมาโอ้ยที่นั่นก็คือชีวิตของนางแรงกลับไปแรงกลับไป ไปยังบ่เห็นอีกก็แรงกลับ โอ้โหพลังเกิดปิว
แม่มันก็เนี่ย150 งานถือว่าเบาหวานขึ้นเลย
นี่พอแล้วพระเอก ในที่สุดนางผีเสื้อสมุทรก็ได้บอกพระเอกหนุ่มผู้หน้าตาหล่อเหลา นางผีเสื้อสมุทร รู้สึกมีอารมณ์ทางเพศพิศวาสมีนางเข้าไปลากข้อพระวันนี้มาจูบปากทันทีจูบปากเลยสวนลิ้นเลยดูที่หลังก็เลี้ยกันแต่หูดูที่หูเลี้ยสอง ว่า ปากตั้งออกจากสีแดงที่ผมเสียว
ดูดปากกับว่าแห้งเลยไม่เลี้ยงแต่หูอยู่เลยแม่ ไปบ้านพระเอกก็เลี้ยงเตะเตะเออ
อีปอบ
ผู้ใดเนี่ย
พระเอก
พ่อสถานว่า
พระเอก
โอ้ยมันจะตั้งหลักเลี้ยงบ้าน รุ่นนี้ยังงั้นอยู่พระเอกมันเถ่า
นี่ล่ะ
เถ่าเว้ย
เอาวิปอม
แม่ แม่พ่อ
อีปากชอบ
ว่าแม่มันหนาว
มึงจะได้ว่ากูเฒ่า
นั่งกัน
ปีเฒ่าปีแก่มึงไม่อยากหมายคนที่ อีผาก
มันร้ายมาส่งไก่แต่
นี่ว่ากูเฒ่าไปฆ่าพ่อมึงทิ้งที่ละ
ไอ้จีแม่มาจัน
ก็กูก็สีได้ตัว
โอ้ยไม่เอาเตะเตะด้วยไอ้นั่นไม่ได้นะ
เอา ปีนี่เนี่ย
พระเอกเขาพ้น
มันจะเดินเรื่องไหนที่มึงมาเนี่ย
มา
ผ่านเรียงไหมได้ก็ได้เอา
แต่ละคนนี่เนาะ
ผ่านเรียงไหมผ่านเรียงไหมเอาแบบหนังจีนแม่
โอ้ยกูว่ามันป่วยไก่อีปอบเอ้ย
เดินทางจากเขาเหลี่ยมสา
ของพี่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมงคลฟิล์ม ภูมิใจเสนอภาพยนตร์จีนชุนหลิวซิ่วติ้ว โอ้โห กำกับการแสดงภาพยนตร์โดยเวอร์สเตอร์ลุนโอ้เขาเดินตามหาสิ่งผู้พี่ แล้วเขาก็เดินมาเรื่อยๆสำหรับคนที่เดินออกก่อนเขาชื่อว่าไอ้เขียกเขียกเงาเขียกโซย
โคยเสียง
ก็ให้หนัง คนเหลียงเหลียงเดินตามหลังก็เขียกเหมือนกันเขียกเงาเขียกไม่โซย
โคยไม่เสียง
วันนี้มัน ว่ามันกูแต้มกูบาดข้างนั้น หนังกินหอมกว่า แต่งตัวบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมียงเนาะ ผมสุดหน้าใส่มาหาแม่มึงอย่างสินแดงๆหาหน้าไปพ้น
โอ้ย
เอา
ข่อยเดี๋ยวข่อยลืมเอาเนื้อห้องไว้ เสียกูเจ้า
ไปร้อยส่งสไนเมียมาใส่ดอกบอกฟอง ไป
ได้เวอร์ ยังหัวจักว่าย่ายนั่นวางเลย
อะไร
สมมติแม่นคือของผัวกูแท้
เอาเขาแล้ว
โอ้
เขาก็เจอสิ่งผู้พี่ โอ้ยตายแล้วข้าจะมาอะไร
บ่มีผู้ใดเห็นมันวะ
พอแล้วลบลุกคุกข้านครับลบลุก
ยางนั่นกระเบื้องตามาตารถเนี่ย
ตาเลีย
ตายเนี่ย โอ้ยเนาะ
โอ้ สิทธิ์เล็ก
เดินมาเจอสิทธิ์ผู้พี่
ในที่สุดแล้วก็เดินทางมาถึงหนองคายแล้ว
หนองคายพ่อมึงที่บอกหนองหาน หนองคายมึงมาลังขึ้นตอนไหน
หนองคายสิ
หนองหาน
โอ้หนองหานในที่สุดก็เดินทางมาถึงหนองหานแล้ว แล้วตอนไหนเราจะถึงอำเภอศรีชมพูสิเล็ก
เอามึงสีแรงไปยังสีชมพู
ไปตามหาพระไตรปิฎก
ชมพูทวีปบักควาย โอ้ยเนาะ
โอ้
ก็บ่เป็นอีเลียนะ
ใช่ไหมศิษย์ยาว
เอาเอียง
ศิษย์ยาว
มันชื่ ออะไรนะ
ศิษย์ยาว
ยาวอะไรมันคนผู้น้อยแท้
น้อยพิษแม่
ใจเย็นใจเย็น วัวแล้ววะ
โอ้เป็นธรรมดานักเลงบันบ่อยๆว่าเป็นยังไงเนี่ยมึง
อ้าว ศิษย์พี่ <laughs> โอ้
อะไร
ไปกับพวกฉันไหม
ไปไหน
ไปตามหาพระไตรปิฎก
ไม่ไป
และแล้วเขาเจอสิ่งผู้พี่แล้ว
จะไปไม่ไป
ไม่ไปไม่ไป
ถามอีกรอบจะไปไม่ไป
ไม่ไป แล้วมาวนกินได้กูไหน
ไปไม่ไป
แอะ
เอาที่ซะ
ว่าจังไหน
นิดหนัง
มึงลองวาดภาพเลยว่าสามคนผมผู้แปลงพันธุ์คนยังจะเกิดขึ้น รถสิรถดูสวมความเลย
แต่
ไม่ไป พาไปไป
เนี่ย
เป็นหยัง อ้าว
จังสันสิที่ผมคงมึงยุติ
ถามอีกรอบจะไปไม่ไป ไม่ไปแล้วโดนคาถา
เอาเลยไม่กลัว
มีคาถาอีกแล้ว
เอาเลยคาถา
โอ้ อะ
อย่ามาทางกูนะ
เยี่ยม
เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยรูปแบบเกลือที่สดแท้100%ตราอร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก ส่งมอบความสุขและที่ต่อมอบหน้าที่ให้กับ น้องปันปันวิริยาพบด้วยน้องแบมสลินีเพชรบ้านแพง